ศิลปินแห่งชาติครูนครถนอมทรัพย์ครับ
ครับ ไม่นั่งครับ
ยิงซะด้วยไม่ยอมนั่ง
ถึงแม้ว่าต้องการเก้าอี้จะนั่งแต่กัดฟันไม่นั่ง เมื่อกี้นี้ จิ๋มวงจันทร์บอก91ย่าง92อันนี้ย่าง92ย่าง93ที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าจะคุยกันเรื่องนี้มันมีเรื่องยาวแต่วันนี้เราจะอุบเอาไว้ก่อนนะ ร้องเพลงให้ฟังเลย ชาวเพลงลูกทุ่งทั้งหลายแหล่แฟนเพลงเนี่ยบางทีก็อาจจะงง ว่าในนครโผล่มาจากไหนไม่เห็นเคยได้ยินนะมาเกี่ยวข้องกับเพลงลูกทุ่ง ตอนนั้น ร้องเพลงสากลอยู่10 ปีเพลงฝรั่งไม่แตะต้องเพลงไทยเลยใช้ในนามกรุงกาดินนะพอตอนไปปลายเนี่ยถึงได้มาใช้ ชื่อจริงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปแต่งเพลงโฆษณาทำจัดรายการวิทยุอะไรก็ไปเรื่อยเปื่อย มันก็เลยหายไปนะ คนรุ่นหลังนี่ไม่รู้จักหรอกนะ นอกจากคนเก่าๆก็จะนึกถึงความหลัง วันนี้นึกถึงความหลัง ในสมัยที่ เพื่อนรุ่นพี่ ของผมนะ คือพี่คำรณสัมบุญนานนท์ เอ่ยชื่อคำรณต้องรู้จักเพราะว่าเขาเป็นนักร้องนะและเขาก็ร้องต่อเนื่องไปจนกระทั่ง เขาหมดชีวิตไปแล้วไปขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ในยุคที่พี่คำรณร้องเพลงอัดแผ่นเสียงยุคนั้นน่ะ ร้องเพลงของครูไพบูลย์บุตรขันเยอะ แล้วก็ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นผู้เรียบเรียงเสียงประสาน อย่างเพลงคนเหมือนกันเพลงหนุ่มสุพรรณฝันเพ้อ เพลงรักสาวเมืองสิงห์เพลงพวกนี้ผมทำดนตรีทั้งนั้นเลยผมเป็นคนเรียบเรียงเสียงประสานนะ วันนี้ต้องมาร้อง เรามาร้องเพลงในบรรยากาศของลูกทุ่งเนี่ย ก็ต้องร้องเพลงลูกทุ่งจะเอาเพลงพี่คำ ที่พี่คำร้องแต่ผมเรียบเรียงครูไพบูลย์แต่ง มาร้องให้ฟัง สัญลักษณ์ของลูกทุ่งเนี่ย ถ้าในอดีตนะก็หมายถึงว่าคนบ้านนอก คนชนบท พูดจาไม่เหมือนกับคนกรุงเทพ คนกรุงเทพเขาพูดภาษาภาคกลาง คนชนบทเนี่ยก็จะมีเหน่อแม้กระทั่งนครปฐมติดกับกรุงเทพยังเหน่อเลยนะราชบุรีเหน่อกาญจนบุรีเหน่อนะยิ่งสุพรรณละเน่อเลยไปเลยนะวันนี้จะร้องเพลงสำเนียงสุพรรณนะที่พี่คำเคยร้องเอาไว้นะแล้วผมเรียบเรียงเสียงประสานครูไพบูลย์บุตรขันเป็นผู้แต่ง ก็ ถ้ามาถามว่าพูดสุพรรณได้ไหมพูดไม่ได้ แต่พอร้องเพลงมันจะออกมาเป็นสำเนียงสุพรรณเพราะทำนองมันบังคับนะ เพลงนี้ไม่ดังหรอกมันดังเพลงที่สองคือ อีสาวเดิมบางเองช่างใจดำอันนี้ดังเพลงที่สอง หนุ่มสุพรรณฝันเพ้อ พี่คำร้องเหมือนกันนะและเพลงที่สามก็ผมเป็นชาวจังหวัดสุพรรณเป็นลูกกำนันบางสีประจันเมื่อก่อนนี้นั่นก็รักษาเมืองสิงห์ก็พี่คำร้องแต่เพลงแรกที่สำเนียงเหนือสุพรรณคือเพลงคนเหมือนกัน ซึ่งเมื่อกี้นี้คุณกรณ์ก็ร้องเพลงนั้นชื่อคนเหมือนกันนะ มันคนละยุคกันนะ เอาเดี๋ยวลองฟังดู ถ้าหากไม่เหนอ ก็คิดว่าเหนอก็แล้วกันนะ มันพูดเราพวกเดียวกันอยู่แล้วเนี่ยพูดอีกนิดนึงว่า เราเริ่มคิดที่จะจัดงานนี้ในวันที่4เมื่อวันที่4ที่ผ่านมานี่เอง เพียงแค่7วันเนี่ยเรารวมตัวกันแล้วเป็นงานที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่อย่างนี้นี่คือน้ำใจของคนลูกทุ่งและแฟนเพลงลูกทุ่งขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งมาในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับครูครับ ครูร้องจบแล้วเหรอครับ
จบแล้ว
<laughs> เอาดนตรี
A flat A flat
ครับดนตรีมา ครับ
A flat A flat เล่นอะไรมันก็ได้ช้าๆนะ เล่นมาเถอะมา
พี่รอแป๊บนะพี่รอแป๊บ
สำเนียงสุพรรณนะครับ เห็นใจกันบ้างสิเพื่อนทั้งหลาย เราเกิดไอ้ก็ผิดคีย์ฮะเดี๋ยวนี่ A flat เหรอ บ้านเมืองอารามงามนาวิทยาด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 าโอเคนะ ขออภัยนะครับ อ้าว เห็นใจกันบ้างสิเพื่อนทั้งหลาย เราเกิดเป็นชาย อย่าหมิ่นเชิงชายด้วยกัน หรือเห็นว่าผม เป็นชาวนานั้น เลยเหยียดเลยยัน แม่หน่อยแน่ เห็นกันเหมือนควาย บ้านนาผมนี้ ร้องผิดเอาใหม่ ผมเป็นชาวนาหากินด้วยเหงื่อ มิใช่ว่าเป็น ไอเสือนเอาวานนาย เมืองหลวงกรุงเทพเคยมาเยี่ยมกราย เวียนหัวแทบตายผู้คนมากมายเหลือเกิน บ้านเมืองอารามงามน่าวิไล แต่คนชะไหน น้ำใจ ไม่เห็นจำเริญ คนในยากจน ถนนแทบไม่มีเดิน คนในมีเงิน คนนั้นเป็น เทวดา บ้านนาผมนี้สิมีสวรรค์ เราหากินกัน เรามั่นขุดดินไถนา ไม่แบ่งชนชั้นรักกันหนักหนา คนอื่นแปลกมา เรียกกินข้าวปลาหลับนอน บ้านเมืองอารามงามน่าวิไล แต่คนชะไหน น้ำใจไม่เห็นจำเริญ คนในยากจน ถนนแทบไม่มีเดิน คนในมีเงิน คนนั้นเป็นเทวดา บ้านนาผมนี้สิมีสวรรค์ เราหากินกัน เรามั่นขุดดินไถนา ไม่แบ่งชนชั้นรักกันหนักหนา ใครผ่านเข้ามา เรียกกินข้าวปลาหลับนอน ไม่เชื่อลองจร ไปหาผมที่ จังหวัดสุพรรณ จบ พอจะเป็นสุพรรณบ้างไหม เป็นนะถ้าเป็นตบมืออีกทีหนึ่งสิ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ปรบมือให้ครูนครถนอมทรัพย์ศิลปินแห่งชาติ
ขอบคุณมากครับ
สำเนียงสุพรรณเดิมเหมือนเลย
เดิมเลยใช่ไหมเหมือนเลยใช่ไหม
เหมือนเลยครับขอบคุณครับครูครับ
แล้วให้ลงทางไหนล่ะครับ
ลงตั้งไหนก็ได้ครูหาเอาเองเลยตังลง
ทางนั้นไม่มี
ตอนขึ้นเชิญ เนี่ยตอนลงหาตังลงเอง
ทางนี้มีความอบอุ่นกว่านะครับ
<laughs> ครูเนี่ย โอ้โห ครับเชิญครับเชิญครูครับครับผม ครับ